วิดีโอขั้นตอนการประกอบตู้กระจกสามลิ้นชักกลางแบบมีตู้เซฟ ขั้นตอนเริ่มแรก วางแผ่นฝาหลังลงและตั้งแผ่นฝาข้างขึ้นประกบ โดยใช้น็อตตัวเล็กสำหรับยึดแผ่นฝาข้างนะครับ โดยให้กรอบด้านล่างนะครับผม วางยึดติดกับแผ่นฝาหลังนะครับ จะเห็นรูน็อตตรงนี้นะครับผม ใช้น็อตตัวเล็ก สำหรับยึดแผ่นฝาข้างนะครับผม ยึดน็อตทั้งหมดห้าจุดนะครับผม ทำสองข้างเหมือนกันครับ จากนั้นตั้งตัวตู้ ขั้นตอนการใส่กรอบประตูหน้านะครับผม ยกตัวเหล็กเข้าไปนะครับ ให้ทับกับกรอบประตูด้านข้างนะครับผม แล้วดันกรอบประตูให้เข้ากับร่องนะครับ ดึงกรอบประตู ให้กับเข้ากับร่องนะครับผมจนแนบสนิทนะครับ ตอนใส่แผ่นชั้นกลางนะครับ จะมีรอยบากแล้วไม่มีตัวคานนะครับผม ชั้นกลางด้านบนนะครับ สำหรับแผ่นชั้นกลางด้านล่างนะครับผม จะมีรอยพับ สำหรับเข้ากับกรอบล่างนะครับ ใส่แผ่นชั้นกลางด้านล่างนะครับผม ต้องดันขึ้นจากด้านล่างนะครับ เข้ากรอบพอดี เพราะมันจะติดตรงนี้อยู่นิดนึงครับผม ต้องดันจากด้านล่างขึ้นมาแล้วก็กดลงไปตรง ที่รับเหล็กนะครับผม แผ่นชั้นล่างนะครับผมจะมีคานนะครับ แล้วมีรอยบาก แผ่นชั้นบนหัวตู้นะครับผมจะมีรูยึดน็อตทั้งหมดหกจุดนะครับ ตะแคงขึ้นนะครับผม แล้วก็ดันขึ้นไป การใส่กรอบประตูเซฟนะครับผม แล้วพิงด้านข้างไว้ก่อนครับ แล้วก็ใส่ตัวแผ่นกั้นก่อนนะครับผม ตัวลิ้นชักนะครับผม ใส่โดยให้กุญแจหันแล้วบิดไปทางด้านขวานะครับ แล้วใส่ตัวคลิป ล็อก สอดเข้าไปด้านในนะครับผม ให้รูกุญแจเสียบกับตัวนี้นะครับ ใส่คลิปล็อกครับ เมื่อยึดน็อตด้านในเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ดึงตัวกรอบตู้เซฟมาด้านหน้านะครับ ให้ เตรียมสลักที่เสียบกับตัวรับเหล็กนะครับผม ขั้นตอนการพับแผ่นลิ้นชักนะครับผม พับทั้งสองแผ่นขึ้นนะครับ ฝั่งที่มีรอยล็อกนะฮะรอยเว้านี้สำหรับใส่สลักล็อกนะครับผมจะเป็นฝั่งด้านหน้า ฝั่งด้านหน้าจะยึดสำหรับแผ่นนี้นะครับผม จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ รูยึดน็อตสำหรับฝั่งด้านหน้านะครับผม และตัวล็อกสำหรับฝั่งด้านหน้า ตัวแผ่นฝาด้านหลังนะครับผม จุดสลักยึด เรียบร้อยครับสำหรับกรอบ ประตูลิ้นชักนะครับ ตัวบานกรอบหน้านะครับผม จะมีมือจับอย่างนี้หันขึ้นด้านบนนะครับ ยึดน็อตสองตัวนะครับผม น็อตสำหรับ ยึดน็อตใหญ่ครับผม ยึดแค่พอล็อกนะครับไม่ต้องกดให้จมมากครับผม ได้เป็นตัวลิ้นชักขึ้นมาแล้วครับ การถอดรางลิ้นชักนะครับ ดึงให้สุดครับผม เจอตัวเหล็กกดลงครับแล้วก็ดึงออก รางตัวนี้นะครับผม สำหรับไว้ใส่กับตัวลิ้นชักนะครับ ตัวรับนี้สอดขึ้นนะครับผมตัวนี้สอดตรงนะครับ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ สอดตรงครับผมแล้วก็ ดึงขึ้นครับ เรียบร้อยครับการใส่ราง รับตัวรางลิ้นชักนะครับ ด้านนี้สอดตรงนะครับผมด้านนี้สอดลงนะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับผม สอดตรงและสอดลงครับ ก่อนใส่รางลิ้นชักนะครับผมดึงตัวเขี้ยวดันให้เพื่อป้องกันลิ้นชักเลื่อนนะครับผม ขยับตัวลูกปืนขึ้นมาด้านหน้าสุดนะครับก่อนที่ใส่ราง การใส่แผ่นชั้น ปรับระดับนะครับผม สอดเข้าไปด้านใน ครึ่งนะครับผม ใส่ทั้งสี่มุมเท่ากันนะครับ ตัวล็อกชั้นนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตู้กระจกสามลิ้นชักกลางมีตู้เซฟนะครับผม